จ้าเอ๋อะทุจ้ากันทุจ้ากัน จ้ากันลูกละจ้ากันเฮ็ดได้เฮ็ดได้เฮ็ดได้ นี่นี่นี่ สบายดี ทุจ้าเด้อป้าลุงจ้ะ สบายดีเด้ออะทุจ้าลูกละทุจ้ากันทุจ้างามเด้อเฮ็ดได้เฮ็ดได้ทุจ้า โดยสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ออกมานำพ่อบุญเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อบุญสิพาไปทำบุญสิพาวาสนาไปเกลือปลาเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ หาพ่อบุญก่อน
เห็นบ่
ได้เลย
ยัง ยัง
กำลังสิค้นขึ้น อ่ะตบมือตบมือ มือมือสิว้าย ว้ายกล้องล่มกล้องล่ม ล่มแล้วกล้องไม่ใช่ล่มแล้ว ทูจาไหมทูจาไหม ทูจาให้ปลาลุงเมืองในทูจาอีหลาเฮ็ดทูจาเป็นอยู่บ่ ทูจามึงดูทูจามึงดู อีหลาสิไปเกลือปลาบ่ลูกบ่ ไปเกลือปลาแล้วก็ไปถวายสังฆทาน เนาะซื้อ กระถางสังฆทานสองถังเนาะ ข้างหลัง ตั้งแต่สงกรานต์พี่น้องเนาะบ่ได้ไป บ่ได้บ่ได้ออกไปทำบุญเลยครั้งแรกว่าสิพากันไปทำบุญตอนสงกรานต์เนาะ บ่ได้ไปเลยพี่น้องเนาะนี่พอบุญกับไข่ไปกับไข่ไข่บ่เทือนเนาะ บ่ได้ไปเนาะ แล้วก็มื้อนั้นก็วาสนากับเอพารถล่มแล้วก็ ตกหัวข้างในนะพี่น้องเนาะ ก็เลยป้าจ่อยก็เลยบ่สบายใจก็เลยอยากพาลูกไปทำบุญแน่พี่น้องเนาะก็เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ ออกไปทำบุญแต่โดนแล้วพี่น้องเลยเนาะ ก็เลยสิพาลูก ไปทำบุญเหมือน พอบุญพาไปหาอันเกิดปลาเพิ่นแล้วก็เลยสิพาไปเกลือปลาอยู่วัดธรรมเจียเนาะ ทุจ่าปะลุงก่อนลูกทุจ่ากันทุจ่า จ้าจ้าทุจ่าเลยทุจ่าเลยปะลุงจ้ะ ทุจ่าเลยปะลุงค่ะ นางถาพอบุญซื้อบานประตูพี่น้องเลยเนาะ ซื้อบานประตูไป เฮือนเอ้ยจิตบ่หรือเฮือนไทยนี่แหละ พอบุญซื้อลงไปเลยว่ะ โอ้ หาวนอนบ่เฮ้ยนะ หาวนอนบ่เห็นบ่พอบุญเห็นบ่พอบุญนั่น หึ หึเห็นบ่พอบุญเห็นเด้ เห็นเด้ เมื่อเช้านี้ก็หายยันแม่บ่เอามานำ ดูน้ำนะสาวหายจนว่านั่น จนเดะ <laughs> ยันแม่จ่อยบ่เอามา อาจารย์เอ๊ะจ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 ๊ะให้ปลาลุงมึงดูป่าอีหลานะป่าอีหลานะเศร้าละบ่ให้ปลาลุงมึงดูให้ปลาลุงมึงดู เศร้าละบ่ ได้ของดีใหม่บ่ อีหลาได้ของดีใหม่บ่ เฮ้ยใช่ให้ปลาลุงมึงดู หน้าผากกับบ่ได้มาพี่น้องเลยเนาะ มาสามคน ข้างในก็จ่อยกับว่าสิบ่ได้ออกมาแล้วพี่น้องมันสวยอะเนาะพอบุญมาชวนก็เลย ออกมาซะ ก็เลยคิดว่ามันสวยอะไรอย่างเงี้ยสินะก็เลยแบบอยากมาแน่บ่อยากมาแน่มันมันสวยแห้งอะเลย ก็เลยตัดสินใจพาลูกออกมาซะ ลูกก็อยากขี่แต่รถพี่น้องเอ้ยดีค่ะใหญ่นี่ เห็นพ่อบุญออกมาเมื่อใดก็ อยากมานำ อ่ะ อุ้ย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 มันตามตาไม่จ้อยนะลูก มันตามตาไม่จ้อยนะ ตามตาตามตาแม่นะ เออเฮ้อเฮ้อ นี่นี่หัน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 ปลาลุงมั่งดูหันปลาลุงมั่งดูเอ้ยคนขี้ดื้อบ่นี่คนขี้ดื้อบ่คนขับรถบ่เบรกบ่ ตกบ่ลูกบ่ โอ้เจ็บแหงบ่ลูกบ่เศร้าแล้ว คนน้อยนี่เศร้าแล้ว ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าไปบัดนั่นคือสิเย็นแน่นะเพราะว่าเพิ่น โฮมโฮมแน่นะพี่น้องเนาะก็เลยให้พ่อบุญพาไป ใช่ ใช่ อ่างปลาลุงบ่อ่างปลาลุงบ่อีหละอะไรของดินใหม่บ่ อีหละอะไรของดินใหม่บ่ ฮะ ดิ้ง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  เฮ้ยตัวนอนบ่ตัวนอนน้อยคือกันกับคนเลยบ่ ตัวนอนน้อยคือกันกับอีหละบ่ลูกบ่ ฮะ ฮะ คือกันกับวาสนา ตูจ้าเออตูจ้าเนี่ยปลาลุงยังว่าอีหละบ่ตูจ้านะไว้ไว้ไว้ ไว้ อีหละอีหละเฮ็ดเป็นอยู่บ่ หัดอยู่พี่น้องเอ้ยบอกเพิ่นอยู่เนาะแต่ว่า อีกหน่อยอะนะเพิ่นก็บ่เฮ็ดบางทีก็เพิ่น แล้วแต่อารมณ์ว่าอยากเฮ็ดก็เฮ็ดบ่ยากก็ได้ แล้วแต่อารมณ์เพิ่น ห้องพ่อบุญบ่ลูกบ่ ไม่แน่บ่ ไม่แน่พ่อเอ้ยบ่ ห้องลูกห้องลูก พ่อพ่อบุญ พ่อบุญจ้า คนมีใจคือขั้นตาให้ดูละ นี่เข้าตามีจอย ขั้น ฮะ ฮะ มันร้อนก็ต้องใส่เสื้อหนาๆพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันมันแหมมันมันแหมแดด ถ้าว่าเราใส่เสื้อหนาๆมันก็สิช่วยแบบว่าบ่บ่ให้ผิวเราแห้งแหมแหมแดดปานใดหั้นนะ จ่อยมักใส่แบบนี้พี่น้องมักใส่เสื้อผ้าหนาๆ เวลาเราไปโดนแดดมันก็สิรู้สึกว่ามันสิบ่แหมปานใด เราใส่เสื้อแบบบางๆนี่แหมคือกับตัวสิใหม่นี่เฮ้อ ห้องพ่อบุญบ่ลูกบ่ห้องพ่อบุญบ่นี่นี่ให้ป้าลุงมั่งในหน้านะให้ป้าลุงในปากเขียวนะอาเจิญ อาเจิญมาเฮินมาจานมาอยู่เฮินอยู่จานน้ำปอน้ำเม ทูจ้าเออทูจ้า ทูจ้า ทูจ้างามๆนะลูกเด้อทูจ้าป้าลุงเด้อ เออ อีหลาใหญ่อีหลาต้องเฮ็ดเป็นนะลูกเด้อ อีหลาต้องเฮ็ดทูจ้า ทุจ้า ทุจ้าทุจ้าทุจ้าอ่ะตบมือนะตบมือนะตบมือให้ป้าลุงเนาะตบมือเป็นบ่ตบมือนี่ ทุจ้าทุจ้าผ่าเขียนกระไดเนี่ยพี่น้องเนาะเพราะว่า อันที่เพิ่นตกรถเข็นตกอัน หัวข้างในอะไรพี่น้องเอ้ยก็เลยอันเมตู้ซ้อนคอนให้ผูกแขนให้เพิ่นเนาะ เดี๋ยววิทย์สามมือเพิ่นน่ะเดี๋ยวป้าจ่อยสิตัดเอาให้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิมีผ่าเขียนหลายแน่ เออห้องพ่อบุญบ่ห้องพ่อบุญบ่ เออห้องพ่อบ่ลูกบ่ เดี๋ยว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 พ่อเขาก็ขึ้นมาพ่อเขาก็ขึ้นมา เดี๋ยวพ่อเขาขึ้นมา พ่อบุญเอ้ยห้องดูพ่อบุญอีหลาอยากไปแล้วรถจอดหึงแท้ เพิ่นเอาเพิ่นเอานั่นขึ้นยังบ่แล้วลูกหลานบานประตูยังบ่ทันแล้ว ยังบ่แล้ว วาสนาลอกกันเด้อ ใจเย็นๆเด้อ อี บายบายบ่บายบายบ่เฮ็ดอะไรบายบายเลยบายบาย เอ๊ะ ตะตะตึงตึงตะตึงตึงเหรอ อะไร หืม หืม ตอนอายุไอ้สาม ไอ้สี่เดือนห้าเดือนหกเดือนนะ เขาบอกให้ทุจ้านะเฮ็ดพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้บ่อยากเฮ็ดใหญ่ค่ะใหญ่นี่ สิเปลี่ยนไปแต่ละแต่ละมื้อนะพี่น้องแต่ละมื้อสิบ่คือเก่าเนาะช่วงไอ้สามมื้อนะสิยิ้มแบบ ตาสมตะวานเป็นเนาะ ช่วงเฮ็ดอยู่ประมาณสามมื้อหรือสี่มื้อนี่แหละ ก็ได้อัน ยาบัดนี้ เดี๋ยวพอเข้ามาแล้วพอเข้ามาแล้ว พอบุญเข้ามาแล้วพี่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 พอบุญมาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
พอบุญมาแล้ว
เร็วไปแล้วมาจะไหน
พ่อบุญเฮิงแท้จ้ะ มาดูมาดู
จู้เอา
พ่อบุญเฮิงแท้
เอาลงไป
เออเบิ่งโทรศัพท์มาสิโดนอีกเด้อมึงเด้อ ตกตุ้ยอีกแล้วนี่โทรศัพท์มาสิตกตุ้ยอีกแล้วนี่ บึ้นบึ้น บึ้นบึ้น อ่ะ โทรศัพท์มาสิตกอีกแล้ว สิโดนอีกแล้ว นี่เบิ่งแม่สิเอานี่ลง วางเป็นบนเกี่ยวน้ำโถนี่ วันนี้ป้าลุงเอ้ย วาสนาจะไปเกลือปลาเด้อป้าลุงจ้ะ วาสนาจะไปทำบุญก่อนเด้อจ้ะ นอนนะจัก อยากนอนแล้วจักดอก คนน้อยๆอยากนอนแล้วจ้ะ ผมว่าจ้ะดึงนี่สิดึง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 สิ เบิ้งเบิ้งแม่สิเฮ็ดให้เบิ้ง ดึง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  ของดินตามอายุวัยเพิ่นก็ บ่ได้ นั่นพี่น้องเนาะบ่ได้ไปหาเมืองป้าจ่อยก็ได้ บัด ต้องดิ้นตามวัยจะได้พัฒนาการ ไปตามวัย ว้าย ว้ายเลี้ยงลูกบ้านนอกก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย
จ้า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 มาลงมา จ้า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 
อีหล่าสิไปไสลูกอีหล่าบุญบุญบ่ ฮะ ฮะ แม่มได้ไหนแม่มเมื่อกี้นี่กินด้วยแท้ เฮ้ เฮ้ ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่สามจิกนี่ สามจิกจิกจิกนี่ของไผดี นี่ไผดีนี่สมุมัดบ่ได้พี่น้องเลยเพิ่นคันหูเพิ่นนี่เกาเกาหูจนแดง ว้าย ว้าย หันน้ำไม่จอยนี่อยากกินเด้ นี่ หันแว่นตาใหญ่นี่ จึ๊ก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 อย่าอมแม่ลูกอย่าอมแม่มันมัน ไม่สิอม อมลูกมันมีแต่อมแล้วอม เฮ้อเฮ้อ
อ่ะ
หายแท้
เออ
หายแท้ เฮ้ย มึงแม่ตัวเองหาย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ โดยโดยโดย โดย โดย จ้าจ้าจ้า ห้องพ่อจ๋าด้วยห้องพ่อจ๋าด้วย พ่อจ๋า พ่อบุญจ๋า พ่อจ๋าพ่อจ๋ ห้องนู้น ห้องนู้นนี่ นี่ เฮ้ยเอานอนแล้วเอานอนแล้ว ทางมันกระตุกกระติก ให้ไฟดูให้ไฟก็ไม่เจอให้ไฟให้ไฟให้ไฟ เจ๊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  เฮ้ย อารมณ์ดีแท้ อารมณ์ดีแท้จมอย่างนี้ ฮะ จมยัง ไปเฮ็ดปากกระจับมาบ่ฮะ ฮะอีหลาเฮ็ดปากกระจับมาบ่ บ่ จูจ่อยเห็นนะบ่ปากจนนี่ จูจ่อยให้ไม่จ่อยอีกแล้วนี่ เมืองลูกมากุ้มนี่ จูจ่อยให้อีกแล้วนี่ มา ตู้ดู บอกตู้ดูอีหลาขับรถโบเบกจ้ะไป ดูเมืองนะ อืม เจ็ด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  โอ้ยตบมือเลยตบมือนะ ตะใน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  ตะติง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  ตบมือนะตบมือนะตบมือ ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ เพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นบ่อยากคอยนอนปานใดพี่น้องเนาะแล้วก็นี่โอ้ยขึ้นรถนี่แม่นอนนู่นแหละ เอ๊ะ เอ๊ะ เออ ก่อนยังนี่จมยัง จมยังเด้
จมยังลูกจมยังอีหลาจมยังลูก
ฮะ มึงปากเยินมึงปากเยิน มึงปากโป๊มึงปากโป๊ ปากโป๊ปากโป๊ แน่นหาวนอนแล้ว นอนมาสะนอนเนาะเดี๋ยวไปฮอดเดี๋ยวแม่สิปลุกเด้อเดี๋ยวให้อีหลานอนกันเด้อเสยเด้อ ไปสไปเดี๋ยวแม่จ่อยก็สิจบคลิปก่อนจ้ะให้อีหลานอนก่อนอยากนอนแล้วจ้ะ ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อป้าดุงเอ้ยขอบคุณขอบคุณเด้อที่เข้ามารับชมเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อน ไปแล้วกล่าวเข้ามาสบายดีอะทุจ้าก่อนทุจ้าทุ ทุ ทุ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  มันอยากสั่นเลยนะพี่น้องรถแรงเนาะ ไปแล้ว